ได้ตระหนักเห็นความจริงว่าที่เราเห็นว่าสวย เราเห็นว่างามในตอนกลางวันเนี่ย บัดนี้เห็นสภาพความเป็นจริงอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย เห็นแล้วก็เลยนึกไปถึงป่าช้าผีดิบ ที่เขาเอาศพคนตายเนี่ยเอาไป ทิ้งไว้ที่ป่าช้าผีดิบเนี่ย เห็นสภาพอย่างนั้นแล้วก็นึกถึงสภาพที่อยู่ในบ้านในปราสาทตนอยู่ณขณะเนี่ยแล้วก็บ่นพร่ำเพ้อพอรุ่งเช้านี่ก็ลงมาจากปราสาท บ่นพร่ำเพ้อเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับเห็นสภาพแล้วมันนอนไม่หลับเกิดความอึดอัดเกิดความขยะแขยงรังเกียจ